ตัสสะ ปัจจยธรรมาสัพปัจจยธรรมาสังขตาธรรมาสังขตาธรรมาสันนิทัสสนาธรรมาอนิทัสสนาธรรมาสัมปติคาธรรมาสัมปติคาธรรมารูปิโนธรรมารูปิโนธรรมาโลกิยธรรมาโลกุตตรธรรมาเกนะจิวิยยธรรมา
เกนะจิ
วิยยธรรมาจุลตาลตุขา ปัจจยธรรมาสัพปัจจยธรรมาสังขตาธรรมาสังขตาธรรมาสันนิทัสสนาธรรมานิทัสสนาธรรมาสัมปติกาธรรมาสัมปติกาธรรมารูปิโนธรรมารูปิโนธรรมาโลกิยธรรมาโลกุตตรธรรมาเกนะจิวิยยธรรมาเกนะจิวิยยธรรมาโลรัตตะตุขา ปัจจยธรรมาสัพปัจจยธรรมาสังขตาธรรมาสังขตาธรรมาสันนิทัสสนาธรรมานิทัสสนาธรรมาสัมปติกาธรรมาสัมปติกาธรรมารูปิโนธรรมารูปิโนธรรมาโลกิยธรรมาโลกุตตรธรรมาเกนะจิวิยยธรรมาเกนะจิวิยยธรรมาจุลตาลตุขาเหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตระปัจจโยสมานันตระปัจจโยชาตตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยโอปนิสยปัจจโยปุเรยตปัจจโยปัจจตปัจจโยอเสวนาปัจจโยกัมมปัจจโยวิภากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชนะปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอธิปัจจโยนัตถิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย
ครับขอถวายความเคารพ ครูบาพระมหาเถระสังฆาธิการทุกรูปกราบเรียนกับพระเมตตาสาธุชน นะครับตลอดจนถึงพี่น้องบรรเทาสาธารณภัย นะครับหน่วยดับเพลิงทั้งหลาย เจนใดไฟบัติดบนยอดปราสาท ฝั่งเลี้ยงน้ำเด้อ
นังเอนังสังฆาสุปฏิทิตาติกรตังอิตายาสตานะโสอุปกปฏิโสยติธัมโม นิทัสสิโตเปตานะปุชาตกตาอุราลาปลันสภิโกนมโนปฏินังตุเมหิปุญญังปสุตังอนาปกันติ
เหนียวฮะ ใช่ละ
เนื่องจากวันนี้นะครับสถานที่คับแคบ เราจะค่อยเลี้ยงตังมูลลงตังลุ่มนะครับ
เส้นไหนเนี่ยเส้นก็ไม่ มาดูก่อนเนี่ย เวียดเรา ต้มเลย ในนามของ คุณหญิงเจต ได้ส่งตัวแทน มาบันทึกภาพ เนื่องจากว่า มีสองงาน อยู่คนละตีละตาง
ครับไฟยังมาเข้าหาปราสาทเทอเนอร์ครับจะแวดไปแวดมาอยู่ ครับ ยังมาห้องอ่ะห้องเต็มที่ตอนเนี้ยครับนกหัด ห้องเข้าให้เต็มที่
จากหัว นี่ มันส่งแฮนะ
ครับสวยงามครับนี่ครับ ส่ง
ถ่ายเลยนะถ่าย กำเดียวนั่นนี่นับ1 2 3 4 5ยาก
นี่เป็นห้องไฟน้ำตกพ่อแม่ศรัทธาเนอะ
ถ้าผิดก็นี่ ได้ยินเสียงระฆังเหมือนวันที่เปิ้นสาง มันมืดตับหัน
นั่งอยู่แห่ ถามว่าระบบแล้วเนอะ ไปไหนมาเนี่ย
ไปแล้วไปแล้วหลีไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
สักกรรมนะครับสักกรรมเนอ
ได้
ขอ หลังหน้าซ้ายนะครับหน้าซ้ายขออันที่ฐานปราสาทกรรมนะครับ หน้าขวาด้วยนะครับหน้าขวาด้วยนะครับ ฉีดปล่อยนะครับฉีดปล่อย
หนึ่งข้าง สอง สองซ้าย
อธิษฐานปราสาทนะครับตึงตะวันตกตะวันออกนะครับ
ไปดูยังไงเอ้ย คนอัดวิดีโออย่าเสียงดังดิ
โอ้ อันนั้นแจ่ม
หากว่าเป็นปล่อยนะครับองค์ที่ฐานปราสาทนะครับ เอาหน้าซ้ายครับหน้าซ้ายขอนิดหน่อยครับ
โอ้ไม่ดีไม่เงาเนอะ ในนามพี่น้องชมรม
และบารมีหลวงพ่อเปลวไฟตั้งขึ้นเสื้อนะครับ
กองคนที่
เอาหน้าขวานะครับยอดปราสาทตกนะครับ
โอเคอ่ะ ก็แต่งหลัง น้องเดือด นกแหนว
เอาละครับโอเคครับ ปล่อยตีก่อนครับ หลังขวาที่หางนกครับไฟแลบของมันนิดหน่อย หลังขวานะครับหลังขวา
พอกันเนาะนกหนาว เพื่อจะมาไหม้
มันเป็นอย่างครับมัดไฟปิวไปทางเหนือ
ไม่องค์การโทรศัพท์ไปที่เรียบร้อย
กำลังติดครับไม่ดีไม่งาม
ทำขึ้นสุดแก้ว
ครับไม่ดีไม่งามแล้วไม่ตั้งบนลงมานะครับ ขอบคุณทางรถดับเพลิงเนอร์
สายส
ฟังก็สลาสั่งคนเดียวเนอร์
หัวสลิงหัวสลิงนะ ครับ เรื่องเนาะ ไปเจ็บ โอ้มันฝ่าตรงนี้เนาะ เอาแปลงสายเจ็บนี่โอ้หนานะสลิง
ตั้งเหนือระวังมัดไฟนะครับมัดไฟปิวไปทางหมู่เหตุบนเนอร์
เขาเสือออกเลยได้มันจะได้เสือหรอก
ตั้งลุ่มปล่อยก่อนนะครับตั้งลุ่มปล่อยก่อนครับ ใจเย็นๆครับ ระวังตัวนะครับสี่เจงปราสาทมีสลิงอยู่เนอะ ตั้งหน้าวิหารตั้งเพระวังนะครับ
แต่แดดมันมากเนาะ ไปตอนนี้ประมาณตกใส่กัน ตกใส่มันที่เจ็บ ห่างแม่งพักหน่อยโอ้บอกกูเจ็บ อันนี้นกอ๋อ
ซ้ายหน้าหลังนะครับขอต้องปีกกำนะครับที่ลอกพื้นฐานปราสาทนะครับ
อ๋อไอ้ท้องมันแจแข็งแล้ว เสียงมันจะดี
แหมหน่อยครับแหมหน่อยครับต้องปีกครับต้องปีกตังบนฐานปราสาทนะครับ เอาละครับขอบคุณครับ
เสียงไม่ได้ดีเลยท้อง เขาว่า นกหนาว เสียโคนสองตัวเตอ มันแบบที่เราอยาก กระดาษไฟ ไม่เหมือนไง ไม่จ้าบอกแจ๊กเลยพวกมันลูกหลาน อีพ้อแม่สั่งบัตรเตีย พ่อสุดพอพ่อโซมาจากโซมาลงแล้ว ร่องเสียงหมด ดู แห่ก็เดินจะเผาแล้ว ได้นิมนต์พญานาคจากท้องน้ำแม่สลามา 4 คันรถ นกไม่ ดู จะเผาเสาปราสาทไปกำโต้กำโต้เนี่ย แล้วตีสี่ตีห้าขึ้นมา
พอละครับพอละครับ พอละครับไฟกำลังจะติดครับ เดี๋ยวขอติดสักกำก่อนครับ ตั้งเดียวใจเย็นๆครับ ก็เดี๋ยวตึงสี่แจงนะครับจะได้ร่วมเฮงแข่งขันกันแน่นอน ใจเย็นๆครับ ตามรักพุทธเตื้อนี่ผมจะปล่อยละแต่วันนี้เนื่องจากว่าหนึ่งสถานที่เขาคับแคบโบสถ์ศาลาวิหารเฮา มูลค่าหลายล้านบาท นะครับ ขอเมตตาครับอัน ทีมงานบรรเทาสาธารณภัยนะครับขอบคุณทุกหน่วยงานนะครับเทศบาลตำบลยางเนิ้งเทศบาลสารปีเทศบาลจงปู นะครับตลอดจนถึงหลายส่วนงานราชการนะครับที่ได้ให้เกียรติมาร่วมในงานพระราชทานเพลิงศพในวันนี้นะครับ
เสียงมันขึ้น จมูกได้ล่อไอ้ ละละละ เหงื่อมันอยู่เหมือนเหงื่อมันเนาะ ใส่เกมเลย
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ดับเพลิง
เสียงไม่เอโคแล้ว
ทุกที่ทุกแห่งนะครับจากเทศบาล ที่ไหนพ้องกับอย่างเนิงสระปี จุมพูนะครับ ขอกราบขอบพระคุณนะครับ คุณทักษาเนอร์พนักงานดับเพลิง
โอ้นะ
ตอนนี้มันมีอันตรายนะครับมันจะค่อยไหม้ลงไหม้ลง ต่ำลงต่ำลงนะครับ ก็ขอเจ้าหน้าที่ดับเพลิงอยู่ก่อนนะครับประมาทมาได้เหมือนกันครับ ดับก็ทั้งรุ่มข้างบนจะมันปล่อยไหม้นะครับเปลวไฟตั้งดี นี่คือบารมีหลวงพ่อครับจิตใจเปิ้นเที่ยงตรง ปัจจัยไปทางใดนะครับ จะได้ว่าผ้าเพดานไหม้เลยเพราะว่าเปลวไฟตั้งตรง
เผาหน่อยนะครับที่กลางปราสาทนะครับ เอาละครับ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 ขอบคุณครับ เผาหน่อยครับ ครับพอแล้วครับขอบคุณครับ แถวหน้าซ้ายนะครับหน้าขวานะครับสมมติหน้าขวาขอที่คอนกหน่อยครับ คอนกนะครับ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  น้ำพอแล้วครับน้ำพอก่อนครับ หลังซ้ายที่หางนกครับ หน้าซ้ายที่ปีกนกครับ หน้าขวาที่ปีกนกกำนะครับ ไฟหลอดออกนั่น เดี๋ยวรอฐานยกเอาไปเผากำส่วนกำส่วน เอาที่คอนกปีกนกเลยครับ ครับ เอาละหีบตุลุกลงไปละ เอาละครับตั้งหน้าขอที่คอนกนะครับที่อกนกนะครับ ถ้าตั้งกลางมันฮ้อนล้ำกับข้าวเหียน้อย หน้าขวาขอที่บนปีกนะครับที่ไฟกำลังตีท่านหน่อย ฮ้อนล้ำครับ ไฟพอมัดไฟตางบนด้วยนะครับ มัดไฟตางบนเลือดตะวันออกนะครับ เอาหน้านกนะครับหน้านกขอน้ำหน่อย เอาละครับปอก่อนครับปอก่อน
โอ้ใส่ห้องไอแหงน้ำเหลือ ปราสาทห้องแหงได้แหงว่าฮะมันเปลวรถ พอละพอละ
พอมัดอย่างเดียวนะครับพอมัดอย่างเดียว